นิทาน ลีฟ กับปีกสีเงินแห่งดวงดาวที่หายไป Leaf and the Silver Wing of the Lost Star Leaf เป็นเด็กชายขี้สงสัยและกล้าหาญ จากหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่า มีหัวใจรักการผจญภัย Silver Wing เป็นนกวิเศษ ขนาดเท่าเหยี่ยว ขนสีเงินแวววาวเหมือนแสงดาว สามารถเปล่งแสงและสื่อสารทางจิตได้
คืนหนึ่ง ขณะที่ลีฟนั่งมองท้องฟ้า เขาเห็นแสงสว่างวาบตกลงมาที่ใจกลาง ป่ามืดเอเลี่ยน ป่าที่ผู้ใหญ่ห้ามเข้า เพราะเล่าลือถึงสิ่งลึกลับ แสงนั้นไม่เหมือนดาวตก มันเป็นสีฟ้าเงินและสั่นไหวอย่างน่าพิศวง แทนที่จะกลัว ลีฟกลับรู้สึกถึงแรงดึงดูดอย่างประหลาด เขาตัดสินใจแอบออกจากบ้านพร้อมตะเกียงและมีดเล็กๆ เดินตามแสงนั้นเข้าไปในป่าลึก ที่ซึ่งต้นไม้สูงเสียดฟ้า ใบไม้บังแสงจันทร์จนมืดสนิท เสียงสัตว์ประหลาดดังมาจากทุกทิศทาง ระหว่างทาง เขาพบรอยเท้าประหลาดที่ไม่ใช่สัตว์ใด ๆ ในป่า และเก็บขนนนกสีเงินเปล่งประกายได้ในความมืดไว้ได้เส้นหนึ่ง ทันใดนั้น แสงสว่างจ้าสาดผ่านพุ่มไม้ตรงหน้า
ลีฟค่อยๆ ดันพุ่มไม้ใบหนาออกไป และพบกับภาพที่น่าทึ่ง เรือบินขนาดเล็กทำจากวัสดุคล้ายคริสตัลสีน้ำเงิน แต่อับปางเสียหาย ตรงกลางเรือมีนกขนสีเงินขนาดเท่าเหยี่ยว ปีกหนึ่งติดอยู่ใต้ซากรถ มันส่งเสียงร้องเบาๆ เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความกลัวผ่านทางจิตใจลีฟโดยตรง นกตัวนั้นคือซิลเวอร์วิง มันบอกลีฟว่ามาจากดาวดวงหนึ่งที่อยู่ไกลโพ้น โดยสารเศษเสี้ยวของดาวตกเพื่อตามหา ดวงดาวแห่งความฝันที่หายสาบสูญไปจากท้องฟ้า ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความสมดุลให้กับหมู่ดาวของมัน แต่ถูกกลุ่มเงามืดผู้จ้องจะกลืนแสง โจมตีจนตกลงมา ลีฟตัดสินใจช่วยซิลเวอร์วิง เขาใช้เชือกและท่อนไม้ที่หาได้ใกล้ๆ ค่อยๆ ยกซากรถขึ้น จนซิลเวอร์วิงดิ้นหลุดออกมาได้ ทันใดนั้น เสียงครางลึกลับและเงาร้ายใหญ่โต ก็ปรากฏขึ้นในพุ่มไม้โดยรอบ
ซิลเวอร์วิงบอกว่า ดวงดาวแห่งความฝันซ่อนตัวอยู่ในอุโมงค์หินเรืองแสงใต้ดินเทือกเขาโบราณ ซึ่งขนนกสีเงินที่ลีฟเก็บได้คือแผนที่นำทาง โดยความช่วยเหลือของซิลเวอร์วิงที่บินนำทาง และใช้แสงส่องทาง ทั้งคู่ต้องหลบหนีเงามืดที่ไล่ตามไม่ลดละ ผ่านดงต้นไม้กินแมลงที่อันตราย และข้ามแม่น้ำใต้ดินที่มีปลาประหลาดอาศัยอยู่ โดยใช้ความฉลาดของลีฟและพลังแสงของซิลเวอร์วิงแก้ปัญหาต่างๆ จนในที่สุดก็พบทางเข้าอุโมงค์ซึ่งปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์หนาแน่น ข้างในอุโมงค์สวยงามน่าอัศจรรย์ หินผนังเปล่งแสงสีรุ้งระยิบระยับ แต่ความงามถูกทำลายเมื่อหัวหน้าเงามืดตัวใหญ่ที่สุด ซึ่งดูดกลืนแสงรอบตัวจนมืดสนิทปรากฏตัวขึ้นพร้อมลูกสมุน มันพยายามขโมยขนนกสีเงินและทำลายซิลเวอร์วิง การต่อสู้ครั้งใหญ่เกิดขึ้น ลีฟใช้ตะเกียงส่องแสงยั่วยุ ในขณะที่ซิลเวอร์วิงใช้แสงสว่างจ้าจู่โจมจุดอ่อนของมัน แสงบริสุทธิ์ของซิลเวอร์วิงบวกกับความกล้าหาญของลีฟทำให้หัวหน้าเงามืดอ่อนแรงลง จนแตกสลายเป็นละอองมืดที่สลายไปในอากาศ ลูกสมุนที่เหลือก็หนีกระจัดกระจาย ทั้งคู่เดินลึกเข้าไปในอุโมงค์จนพบดวงดาวแห่งความฝันที่แท้จริง มันไม่ใช่ดาวดวงใหญ่ แต่เป็นผลึกแก้วใสขนาดเท่าลูกบาสเกตบอลลอยอยู่กลางห้องโถง ล้อมรอบไปด้วยแสงสีรุ้งจ้า และเสียงเพลงบรรเลงเบาๆ ซิลเวอร์วิงบอกว่านี่คือแหล่งรวมความฝันและความหวังของทุกชีวิต ขนนกสีเงินที่ลีฟเก็บมาเรืองแสง และลอยไปรวมกับผลึกแก้ว ทำให้แสงของมันสว่างขึ้น และแผ่ขยายออกไปทั่วห้อง ซิลเวอร์วิงใช้ปีกสัมผัสผลึกแก้ว แล้วเปล่งบทเพลงแห่งแสงอันไพเราะออกมา เป็นสัญญาณเรียกให้เศษเสี้ยวของดาวตกที่ซ่อมแซมตัวเองได้แล้ว มารับมันกลับบ้าน แสงจากดวงดาวแห่งความฝันสาดส่องขึ้นไปบนท้องฟ้า ทำให้หมู่ดาวสว่างไสวอีกครั้ง ลีฟช่วยซิลเวอร์วิงขึ้นไปบนเศษเสี้ยวของดาวตกที่ลอยลำรออยู่ พวกเขากล่าวลาด้วยใจที่อบอุ่น เมื่อซิลเวอร์วิงกลับไปถึงบ้าน มันส่งขนนกวิเศษอันใหม่ที่ส่องสว่างได้ในความมืด ลงมาให้ลีฟเป็นของที่ระลึก ลีฟกลับบ้านพร้อมเรื่องราวอันน่าทึ่ง และขนนกนั้นก็เป็นเครื่องเตือนใจว่า ความกล้าหาญและมิตรภาพ สามารถส่องสว่างแม้ในที่มืดมิดที่สุดได้